ไอ้แจ่มเป็นชายวัยรุ่นหูกางตาโต อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มันเป็นคนพิสดารไม่เหมือนคนอื่น หูมันจะกางตามันโตเหมือนไข่ห่าน แต่พรสวรรค์ของมันคือมันจะได้ยินอะไรในระยะไกล10 กิโล และมองเห็นอะไรได้ไกลกว่าคนอื่นปกติ10 เท่า แต่ทั้งนี้คนในหมู่บ้านเห็นมันแล้วออกจะรังเกียจ ด้วยที่มันดูแล้วน่ากลัวผิดมนุษย์ เวลามันไปไหนคนจะเดินหนีไม่กล้าเข้าใกล้ ราวกับเป็นสิ่งลี้ลับ ไอ้แจ่มก็ทนอยู่กับสิ่งแวดล้อมแบบนี้มาตั้งแต่เด็ก มีอยู่วันหนึ่งมีฝนตกหนักพายุเข้า ด้วยที่ไอ้แจ่มมันเป็นคนที่ได้ยินอะไรไกลๆ มันได้ยินเสียงน้ำไหลมาจากเขื่อนใหญ่ใกล้หมู่บ้าน มันรีบวิ่งไปบอกชาวบ้านให้เก็บข้าวของหนีน้ำท่วม มันบอกว่ามีน้ำไหลมามันได้ยิน ชาวบ้านตกใจแต่บางคนก็เชื่อว่าไอ้แจ่มมันได้ยิน เพราะหูมันกางผิดมนุษย์ เลยให้คนในหมู่บ้านขับรถไปดูปรากฏว่าเป็นเรื่องจริง ชาวบ้านรีบเก็บข้าวของหนีตายกันจ้าละหวั่น แต่ด้วยที่ว่าไม่รู้จะไปทางไหนเพราะไม่รู้เส้นทางน้ำไหล ไอ้แจ่มด้วยที่มันมีตาโตมันขึ้นไปบนหลังคา แล้วมองไปไกล10 เท่ามันเห็นทางน้ำไหล มันเลยบอกชาวบ้านไปในทางที่ปลอดภัย ชาวบ้านก็เชื่อเพราะมันบอกเรื่องเขื่อนแตกมาแล้ว ทุกคนก็ไปตามที่มันบอกหลังจากนั้น น้ำก็ไหลมาอย่างรวดเร็วท่วมบ้านเรือนทั้งหมู่บ้าน แต่ไม่มีใครเป็นอันตรายอะไร พอหลังจากน้ำลดชาวบ้านต่างโล่งใจที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ และยกย่องไอ้แจ่มให้เป็นฮีโร่ช่วยชีวิตผู้คน